ซึ่งสาเหตุเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการกินปลาน้ำจืดดิบๆหรือสุกๆดิบๆรวมถึงการกินปลาร้าดิบๆนะครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์เจษฎ์ ศุภผลนะครับเป็นศัลยแพทย์โรคตับทางเดินน้ำดีตับอ่อนและปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการรักษามะเร็งตับนะครับครับมะเร็งตับก็เกิดมาจากสองส่วนนะครับก็คือหนึ่งก็คือว่าเป็นมะเร็งตับที่ลุกลามมาจากอวัยวะอื่นโดยเฉพาะจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งปัจจุบันรักษาพวกมะเร็งตับที่มาจากลำไส้ใหญ่ก็ได้รับได้ผลการตอบสนองที่ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรายังผ่าตัดได้นะครับร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดสมัยใหม่ซึ่งได้ผลค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยในบางเคสที่เราสามารถผ่าตัดได้ทั้งลำไส้ใหญ่แล้วก็ตัวตับเองเนี่ยบวกกับการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยอาจจะมีอัตราการอยู่รอดที่ห้าปีจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมะเร็งตับเนี่ยที่เกิดจากตัวเนื้อตับเองเนี่ยก็ยังแบ่งเป็นอีกสองส่วนก็คือว่าเกิดจากเซลล์ตับที่เราเรียกว่าเฮปาโตไซต์กับตัวเซลล์ตับที่เกิดจากตัวท่อน้ำดีนะครับหรือที่เราเรียกว่ามะเร็งท่อน้ำดีนะครับมะเร็งตับที่เกิดจากตัวเฮปาโตไซต์ที่เราเรียกว่าตัว hepatocellular carcinoma เนี่ยนะครับก็มักจะพบ ในกลุ่มคนไข้ซึ่ง เกิดจากตัวไวรัสตับอักเสบ บี หรือ ซี หรือในกลุ่มคนไข้ซึ่งกินเหล้าเป็นประจำจนกระทั่งมีภาวะของตับแข็งนะครับ ซึ่งการรักษามะเร็งตับพวกนี้เนี่ยก็จะต้องใช้การรักษาหลายวิธีนะครับมีตั้งแต่เรื่องของการปลูกถ่ายตับนะครับจนถึงการผ่าตัดตับนะฮะแล้วก็รวมถึงการให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่ที่เราเรียกว่า ที เอ ซี อี หรือการใช้ ตัวเข็มความร้อนเข้าไปทำลายก้อนนะครับซึ่งการจะเลือกการรักษาแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ นะครับว่าสภาวะของคนไข้เป็นอย่างไรตั้งแต่ภาวะโรคทั่วๆไปของคนไข้มีความพร้อมที่จะผ่าตัดได้ไหมนะครับหรือปลูกถ่ายอวัยวะได้หรือเปล่ารวมถึงการทำงานของตับเองนะครับว่าการทำงานตับนั้นเนี่ย ดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามะเร็งตับพวกนี้เนี่ยเรามักจะพบในกลุ่มคนไข้ซึ่งเป็นตับแข็ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมะเร็งอาจจะไม่ได้เป็นเยอะแต่ว่าภาวะตับแข็งที่เป็นเยอะก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษามันก็คงจะต้องดูทั้งเรื่องของสภาพทั่วไปของคนไข้โรคประจำตัวของเขาระยะของโรคว่าขนาดก้อนเป็นอย่างไรลุกลามไปไหนบ้างแล้วนะครับรวมถึงการทำงานของตัวเนื้อตับเองว่าเป็นอย่างไรบ้างเราถึงจะพิจารณาการรักษาให้เหมาะสมนะครับ นะครับซึ่งตัวการรักษาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือว่าการให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่นะครับหรือการให้ยาเคมีบำบัดทั่วเอ่อเป็นการฉีดทางเส้นเลือดนะครับหรือ เอ่อการใช้เข็มความร้อนเข้าไปทำลายเนี่ยทางโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยเราสามารถทำได้หมดนะครับเรามีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับเฉพาะทางในหลายๆสาขามาทำงานร่วมกันนะครับ สำหรับสาเหตุของมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยนะครับซึ่งบ้านเราเองเนี่ยมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบมากนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีอุบัติการณ์มากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็จะมักมักจะพบในภาคอีสานนะครับแล้วก็ในภาคเหนือนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการกินปลาน้ำจืดดิบๆหรือสุกๆดิบๆรวมถึงการกินปลาร้าดิบๆนะครับ ซึ่งในในในอาหารเหล่านี้จะมีพยาธิพยาธิใบไม้ในตับนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเขาก็รณรงค์ให้เรากินเนี่ยอย่ากินปลาดิบอย่ากินปลาน้ำจืดดิบสุกๆดิบๆนะฮะรวมถึงปลาร้าเนี่ยก็ต้องเอามาต้มนะครับเพื่อป้องกัน เพื่อเพื่อทำลายไอตัวพยาธิใบไม้ในตับนะฮะป้องกันมะเร็งการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ การรักษาหลักของมะเร็งท่อน้ำดีเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือการผ่าตัดก็เป็นการรักษาที่ดีที่สุดถ้าสามารถทำได้โดยปลอดภัยนะครับซึ่งการที่เราจะเลือกคนไข้มาผ่าตัดก็ก็คล้ายๆกันก็คือว่าก็จะต้องดูสามส่วนนะครับตั้งแต่สภาพร่างกายของคนไข้ทั่วไปเรื่องของระยะของโรคนะครับเรื่องของการทำงานของตับนะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะครับมีความสนใจหรือว่ามีข้อซักถามอะไรก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับก็สามารถที่จะ มาหาผมและทีมแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ